บทที่ 6 องค์การและการจัดการภาครัฐ 1. ความหมายขององค์การ
ความหมายขององค์การ องค์การคือกลุ่มคนตั้งแต่สองคนขึ้นไปที่รวมตัวกันเพื่อดำเนินกิจกรรมต่างๆ มีการจัดระเบียบการทำงานอย่างเป็นระบบ มีการแบ่งงาน กำหนดหน้าที่ ความรับผิดชอบ เพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกัน องค์การแบ่งออกเป็นสองประเภทหลัก คือ องค์การภาครัฐ เป็นกระทรวง ทบวง กรม หรือรัฐวิสาหกิจต่างๆ เป็นองค์กรที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ องค์การภาคเอกชน องค์กรที่ก่อตั้งและดำเนินงานโดยบุคคลหรือบริษัทเอกชน ไม่ใช่โดยรัฐบาล และมีวัตถุประสงค์หลักคือการแสวงหากำไรจากการดำเนินธุรกิจ องค์ประกอบขององค์การมี 6 ประการได้แก่ 1. พื้นฐานขององค์การ สิ่งที่เป็นรากฐานในการก่อเกิด ดำเนินงาน และการคงอยู่ขององค์กร 2. โครงสร้างองค์การ รูปแบบการจัดหน้าที่ ความรับผิดชอบ อำนาจหน้าที่ และความสัมพันธ์ภายในองค์กร 3. เป้าหมาย สิ่งที่องค์กรต้องบรรลุในอนาคต เป็นทิศทางและแรงขับเคลื่อนในการดำเนินงาน 4. กฎระเบียบ ข้อกำหนดแนวทาง หรือมาตรการที่องค์กรวางไว้เพื่อกำกับพฤติกรรมการปฏิบัติงาน 5. สมาชิก บุคคลทุกคนที่เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานขององค์การ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือพนักงาน 6. เทคโนโลยี เครื่องมือวิธีการกระบวนการ และระบบต่างๆ ที่นำมาใช้เพื่อช่วยให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผล และสามารถแข่งขันได้
2. แนวคิดเกี่ยวกับการจัดการ
แนวคิดเกี่ยวกับการจัดการ การจัดการคือ กระบวนการเชื่อมโยงทรัพยากรบุคคลและองค์กรกับสภาพแวดล้อมภายนอก เพื่อกำหนดเป้าหมาย วางแผน จัดสรรทรัพยากร จัดองค์การ และควบคุมการดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ทรัพยากรหลักในการจัดการมี 4 อย่าง คือ คน เงิน วัสดุสิ่งของ และความรู้ในการจัดการ
3. การบริหารองค์กรภาครัฐ
การบริหารองค์กรภาครัฐ
หมายถึงการจัดการทรัพยากรของรัฐเพื่อประโยชน์สาธารณะ มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ แตกต่างจากภาคเอกชน เพราะมุ่งประโยชน์ประชาชนมากกว่ากำไร หลักการสำคัญ หลักธรรมาภิบาล หลักความโปร่งใส หลักความรับผิดชอบ หลักการมีส่วนร่วม หลักนิติธรรม แนวคิดการบริหารภาครัฐสมัยใหม่ เน้นผลลัพธ์ ใช้เทคโนโลยีเพื่อบริการประชาชน ประชาชนมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย โครงสร้างและกลไก หน่วยงานระดับชาติ หน่วยงานระดับท้องถิ่น ระบบราชการ รวมศูนย์อำนาจ เริ่มกระจายอำนาจมากขึ้น การบริหารเชิงกลยุทธ์ การกำหนดนโยบายสาธารณะ การวางแผนเชิงกลยุทธ์ การบริหารงบประมาณแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ PBB การประเมินผลการดำเนินงาน ความท้าทายการบริหารภาครัฐ ปัญหาคอร์รัปชัน ระบบราชการที่ซับซ้อน ความล่าช้าในการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง การสร้างความเชื่อมั่นของประชาชน สรุป การบริหารภาครัฐ คือกลไกสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ ต้องเน้นธรรมาภิบาล นวัตกรรม และการมีส่วนร่วม ทิศทางอนาคตภาครัฐดิจิทัล โปร่งใสและตอบสนองต่อประชาชน
4. แนวคิดการจัดการภาครัฐแนวใหม่
แนวคิดการจัดการภาครัฐแนวใหม่ เป็นแนวคิดที่เกิดขึ้นจากการวิพากษ์วิจารณ์ระบบราชการแบบดั้งเดิมว่าล่าช้าและขาดความคล่องตัว แนวคิดนี้เป็นการนำเทคนิคจากการบริหารภาคเอกชนมาใช้ในการบริหารภาครัฐ โดยมีลักษณะสำคัญ 10 ประการ เช่น การให้ความสำคัญกับการบริหารมากกว่านโยบาย การโอนถ่ายอำนาจ การปรับโครงสร้างหน่วยงานให้เล็กลง และการเน้นผลลัพธ์
5. การบริหารภาครัฐของไทย
การบริหารภาครัฐของไทย
พัฒนาการของการบริหารภาครัฐไทย จากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบบรวมศูนย์ การปฏิรูประบบราชการ พ.ศ. 2545 จัดตั้งกระทรวงใหม่ แยกส่วนราชการ ปัจจุบันมุ่งเน้นการบริหารภาครัฐแนวใหม่ NPM และดิจิทัล โครงสร้างการบริหารราชการไทย ส่วนกลาง กระทรวง ทบวง กรม ส่วนภูมิภาค จังหวัด อำเภอ ส่วนท้องถิ่น อบจ. เทศบาล อบต. ลักษณะเด่น ระบบราชการยังรวมศูนย์สูง แต่มีการกระจายอำนาจมากขึ้น หลักการสำคัญ หลักธรรมาภิบาล โปร่งใส ตรวจสอบได้ ประชาชนมีส่วนร่วม เน้นประสิทธิภาพและมีความรับผิดชอบ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือกรอบยุทธศาสตร์ การบริหารงบประมาณภาครัฐไทย ใช้ระบบงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงาน กำหนดยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ปัญหา ความล่าช้าและความไม่ยืดหยุ่น ความท้าทายของการบริหารภาครัฐไทย ปัญหาคอร์รัปชันและการใช้ทรัพยากรไม่คุ้มค่า ระบบราชการที่ซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงช้า ความเหลื่อมล้ำระหว่างพื้นที่ ความเชื่อมั่นของประชาชนต่อภาครัฐลดลง แนวโน้มในอนาคต รัฐบาลดิจิทัล ใช้ Big Data AI และเทคโนโลยีเพื่อการบริหาร การบริหารที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง การปรับตัวสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน SDGs สรุป การบริหารภาครัฐไทยมีพัฒนาการต่อเนื่องจากระบบรวมศูนย์ เผชิญปัญหาคอร์รัปชัน ความซับซ้อน ความล่าช้า อนาคตรัฐบาลดิจิทัลโปร่งใส ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง
ขอบคุณที่รับชมจนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า